สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีผลงานและกิจกรรมฝึกปฏิบัติ ส่งเสริมทักษะการทำงาน การสร้างอาชีพมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับคลิปดีๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพีตาพรรังสิมันป ห้าทับเก้าเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเสื้อมัดย้อมค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเสื้อสีเข้มหรือว่าเสื้อสีดำค่ะ มีส้อมค่ะ ถุงมือ ยาง ไฮเตอร์ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ วิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราเอาเสื้อเนี่ยไปชุบกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็บิดให้หมาดๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางค่ะ กางให้ตึง กางเสื้อให้ตึงๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการหมุนเสื้อค่ะ โดยใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางของเสื้อค่ะ แล้วก็หมุนเลย เสร็จแล้วนะคะ ได้อย่างนี้เราก็จัดให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็นำส้อมออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ยางนะคะมามัดค่ะ มัดยางเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไฮเตอร์เนี่ยบีบลงไปขั้นตอนนี้นะคะ ให้ใส่ถุงมือค่ะ จะได้กันไฮเตอร์เลอะผิวหนังนะคะ เสร็จแล้วก็จะราดไฮเตอร์ลงไปค่ะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็รอเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะยางค่ะ อุ๊ยไม่ไม่ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะยางดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไปซักนะคะ เราจะเอาไปซักตามขั้นตอนการซักเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เอาไปรีด เอาไปตาก เสร็จแล้วก็จะได้เสื้อมัดย้อมของเราค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ซักเสร็จนะคะก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เสื้อมัดย้อมของเราหนึ่งตัวนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอรินชัยคโลสินครับ ชั้นป .ห้า ทับเก้าเลขที่เจ็ดครับ วันนี้เราจะมาทำเสื้อมัดย้อมกันครับ อุปกรณ์มีเสื้อสีดำ ช้อนส้อม ยาง ถุงมือ ขวดที่เจาะรู แล้วก็ไฮเตอร์ครับ เราไปทำกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเอาเสื้อนะครับ ไปจุ่มในน้ำแล้วก็บิดให้หมาดครับ พอหมาดแล้วนะครับ เราก็จะใช้ส้อมนะครับ ม้วนผ้าครับ พอเราม้วนได้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ยางนะครับ มัด แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะไปราดไฮเตอร์กันนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาราดไฮเตอร์กันนะครับ โดยอันดับแรกเลยเราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนครับ แล้วเราก็จะเอาไฮเตอร์นะครับ ที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ เทครึ่งของผ้านะครับ แล้วก็กลับอีกข้างนึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อครบเวลาแล้ว เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง พอเสร็จแล้วให้เรานำไปล้างน้ำครับ หนึ่งน้ำ นี่นะครับ เสื้อที่เราได้มาเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาไปซักตามปกติได้เลยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญญพร อาไทย เลขที่ ยี่สิบเก้า จากชั้นป ห้าทับเก้า ค่ะ วันนี้จะมาทำเสื้อมัดย้อมจากเสื้อสีดำกัดสีด้วยไฮเตอร์ค่ะ อุปกรณ์คือกะละมัง ถุงมือ ขวดบีบซอส น้ำยาไฮเตอร์ซักผ้าขาว ส้อม หนังยาง แล้วก็เสื้อสีดำค่ะ แรกนำเสื้อสีดำจุ่มน้ำ แล้วบิดให้หมาด ใช้ส้อมจิ้มตรงกลางเสื้อ แล้วหมุนขดเป็นรูปก้นหอย ใช้หนังยางรัดเป็นรูปดอกจันให้แน่นค่ะ เทไฮเตอร์แค่ครึ่งหนึ่งของเสื้อ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วมาดูผลลัพธ์กันนะคะ สองชั่วโมงผ่านไป สีเปลี่ยนแล้วนะคะ เราลองกลับด้านดูค่ะ ต่อไปนำไปซักและตากให้แห้งค่ะ ว้าว ลายสวยมากเลยค่ะ เรามาดูลายข้างหลังกันนะคะ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆเข้าไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปการทำผ้ามัดย้อม เด็กๆสามารถนำความรู้ ขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไปทำเสื้อสวยๆ เก๋ๆ ให้ครอบครัวใส่ได้นะคะ และยังสามารถนำไปสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยค่ะ นอกจากการทำผ้ามัดย้อมแล้ว กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการตอบคำถาม และการส่งคลิปการประกอบอาหารคาวเพื่อสุขภาพ เข้าประกวดด้วยนะคะ เด็กๆร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ เพื่อร่วมกันรับเกียรติบัตรนะคะ ขอบคุณค่ะ